ผลมาก็เป็นลักษณะจังซี่ล่ะพี่น้องนะครับเกิดความเดือดร้อน มื้อนี้ทาง หมู่บ้านเพิ่นมา ทำความสะอาดลำห้วยเพื่อที่ น้ำมันไหลลงมาหลายในช่วงพายุเข้านี่ ก็เลย ทำให้น้ำไหลบ่สะดวกมื้อนี้มีหน่วยปฏิบัติการ ขุดลอกลำน้ำ ทั้งคุณพ่อผู้ใหญ่เพิ่นก็มา ครับผม ครับผู้ขาเสียงกัญจนาครับมาเบิ่งเพิ่นเอาผักอีโจกออกจาก ลำน้ำห้วยครับ หน่วยกล้าตายลำห้วยน้ำสัมภาษณ์ เมื่อวานเพิ่นก็มาออกเทื่อนึงแล้ว มันบ่เบิด
ไปครับมีดอีโต้อยู่เนี่ย
เอามีด ครับผม ครับ นี่แหละช่อง YouTube ผมเด้อนี่ ช่อง YouTube เนี่ยพอสันเพิ่นก็มามื้อนี้ เงินผู้รุ่นกับรุ่นพี่น้อง พวนก้อนบักใหญ่โอ้ยไหลมาแต่ละบาท เป็นจังซี่ล่ะพี่น้องพายุบ่มีฮู้กับเขามาช่วงนี้โนรูโนรูพายุเขามา เขาจะว่าพายุบ่มีฮู้ว่าซั่น แต่ว่าทำให้เดือดร้อนหลายพื้นที่นำกันบางหม่องก็ท่วม บางหม่องก็ ไคแหน่ น้ำก็มีได้กินฮอดปลาพร้อมช่วงนี้ปลาลงตรงตัวพี่น้อง เอ้ยหน่วยปฏิบัติการในลำน้ำลำห้วยสัมภาษณ์นะครับพูนตกลงพุ่นละทะเลบัวแดง ทางอำเภอหนองหานกุมภวาปีพุ่นละ มองที่เขาเจ้าจะเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกบ่โดนบ่นานดอกนะครับก็คงประมาณปลายเดือนพฤศจิกา ก็ประมาณต้นเดือนพฤศจิกานี่ล่ะก็คงสิเปิดเป็นการท่องเที่ยวแล้วนะครับของทะเลบัวแดงนะครับก็ประมาณต้นเดือน ของพฤศจิกานี่ล่ะนะครับก็คงจะมีการเปิดเพื่อที่จะให้พี่น้องได้ไปเที่ยวชมทะเลบัวแดงนะครับอ่ะก็ เราจะสู่คุณฟังให้เรารับฟังกัน มื้อนี้ทั้งพ่อใหญ่ทั้ง ผู้ใหญ่เพิ่นมาควบคุมเองโดยตรงนะครับทางผู้นำหมู่บ้าน พร้อมผู้ซอย ชาวบ้านสุผู้สุคนนะครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับเพื่อที่น้ำมันจะไหลสะดวกนะครับบ่ทำความเสียหายให้กับ พวกไร่นา ที่กำลังจะ ออกห่วงใน บ่กี่มื้อข้างหน้านี้นะครับโอ้หุ่นเพิ่นก็กำลัง เดินทางมาสมทบนะครับ หลายผู้หลายคนนำกัน ให้เบิ่งจังซี่ล่ะพี่น้องนะครับฝุ่นมันไหลลงไปพุ่นล่ะ น้ำช่วงนี้ ผู้ให้กำลังใจเด้อยู่ทั้งโคกแม่นบ่นี่ ผู้ให้กำลังใจ ให้กำลังใจให้กำลังใจนะครับ โอ้น้ำก็สิสะดวกสบายแล้วละบาดที่นี่ อยู่ไสอยู่ไสอยู่ไสปลาโดนน่ะ โอ้เป็นตาย่านพี่น้อง เวลาน้ำมา หมุนติ้ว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 อยู่ นี่ละมันเป็นตาย่านจังซี่ละ ช่วงนี้เพิ่นก็เริ่มทยอยกันเข้ามาซอยกันพี่น้องนะครับรอเบิ่งผักอีโจกผักตบชวากันอยู่หม่องนี้ละวัชพืชที่มาขวางทางน้ำมื้อนี้นะครับ เพิ่นมีฮอดยาชูกำลังน้ำพร้อมหมดแล้วพี่น้อง ปีละเทื่อเนาะป๋า ปีละเทื่อปีละเทื่อ เอามันเป็นไม้ไผ่บ่ครับก่ออยู่หั่น เป็นไม้ไผ่เล่นบ่ครับ โอ้ไม้ไผ่ต่อไม้ไผ่ เพิ่นบอกว่าต่อไม้ไผ่ว่าซั่น ต่อไม้ไผ่เอาเพิ่มพลังกันแหน่จักหน่อย
เตรียมดื่มมือเดี๋ยวมาตั้งไว้
เหตุงานมันเกิดมีอย่างสี่เนี่ยจะแล้วน้อยล่ะพี่น้องนะครับขอโทษขออภัยเด้อทาง FC ผู้ค้านะครับที่กำลังติดตามรับชมรับเบิงทาง YouTube กันอยู่ในช่วงนี้ นะครับอ่ะ ก็จังสี่ล่ะนะครับกิจกรรม ปีละเทื่อปีละเทื่อปีละเทื่อมีหยังสิเว้ากับอัน FC เซียงคันแทนาบ่นี่ครับ
มาเด้อพี่น้องเด้อพี่น้อง FC มาซอยกันนะพ่ออีโจกออกจากลำห้วยลำน้ำห้วยสามพาดนะจ๊ะเนาะผ่านบ้านเฮาไปนี่ละ
ครับ
น้ำก็จะได้ไหลสะดวก
ครับผม
มาเอ็ดน้ำกันกินข้าวเที่ยงน้ำกัน
ครับ
จ้าจ้าขอบคุณหลายๆจ้า
ครับครับครับโอ้มื้อนี้ได้ทางท่านผู้นำผู้ใหญ่บ้านนะครับ มาเป็นหัวเรือใหญ่นะครับพาพ่อพี่น้องนะครับมา ร่วมนะครับมาร่วมเอาผักอีโจกออกจากทางน้ำ ผักตบชวาเอา คุณบอกผู้ใหญ่คุณบอกผู้ใหญ่มีหยังบอกกับ FC ผมบอกครับเซียงคันแทนาครับ
คือว่า พ่อแม่พี่น้องก็มาซอยกัน
อันนี้ผู้ซอยเด้อนี่ผู้ซอยนะ
ให้ผมมีเรื่องเนี่ยผมมีเรื่อง
ครับผม ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ อันนี้แม่ผู้ซอยยกน้ำมาแล้ว ครับผมอุ้ย เอาบอลแล้วครับ ผมจะไปงานอยู่นะครับอ่ะขอโทษขออภัยกันแล้วกันนะครับอยากกิน
เดี๋ยวว่ายังดอก
อยากเอาน้ำอยู่โอ้ยอย่าจะวางสั้นครับ
เดี๋ยว
ครับผมเอาจริงๆคืออยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวครับเดี๋ยวผมว่างๆว่างก่อนนะครับเด้อว่างก่อนว่างก่อนครับว่างก่อนครับอ่ะขอบคุณหลายๆครับเนาะเอาซ้ำนี่แหละเนาะปีละเทื่อปีละครั้งปีละที่ ถึงผู้ซอยทั้ง ยังพอสันนะครับเพิ่นก็มาพุ่นผู้อยู่ข้างล่างพุ่นครับก็หลายเอาซ้ำนี่ละเอาเอ็นแคนพี่น้อง ซอยกันรวมไว้รวมมือซอยๆกัน ผู้ข้าก็มีแต่คำเว้าคำจามาร่วมนำเพิ่นนี่ล่ะนะครับ ให้พี่น้องได้เห็นได้รับชมรับเบิ่งการทำความสะอาดนะครับ กอไผ่เป็นกอพุ้นล่ะ ขวางทางน้ำอยู่นั่นพี่น้อง กอไผ่เป็นกอนะครับ เพิ่นกำลังเอาออกกันอยู่
ลงมาแฮงคักอยู่
ครับ ครับ แม่น คุณพ่อเพิ่นบอกว่าน้ำมันลงมาแฮงปีนี้
มาแฮง ลำห้วยสัมภาษณ์ ครับ สงสัยสิลงมาจากเขื่อนก็ว่าบ่ได้
ครับ พุ้นล่ะ มันมาจากภูจากเขื่อนพุ้นล่ะเนาะ
เขื่อนพุ้นล่ะ
ครับ
ห้วยหลวง
ครับ
เขื่อนทางพุ้นสิไหลลงมาทางนี้
ครับ
ปีนี้ก็ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าน้ำลงมาแฮงเดี๋ยวนี้
ครับ
ก็มื้ออื่นก็ว่าฝนสิมาแฮง
ครับ
มื้ออื่นวันที่ 28 29 มื้ออื่น 29
อันพายุโนฮูนี่บ่ พายุโนฮูนี่
มันเห็นคักเฮ็ดแน่เฮ็ด
พายุโนฮูเนาะ
โนฮูที่ลงมา
อันพายุบ่มีฮูนี่เนาะป๋า
เดี๋ยวนี้ก็รู้สึกว่าน้ำกำลังหลากละเดี๋ยวนี้
ครับ น้ำหลากเนาะ
สัมภาษณ์ก็รู้สึกว่าทุกปีก็บ่มาปานนี้จักเทื่อ
ครับ
ปีนี้ก็รู้สึกว่ามาแฮง
ครับ
อาจสิมาแฮงกว่านี้ อาจสิท่วมเขาไป เพราะว่าทั้งเขาก็กำลังเหลียวเห็นอยู่เดี๋ยวนี้
ครับ ช่วงนี้กำลังตั้งท้องเนาะป๋าเนาะ
กำลังตั้งท้อง
เขากำลังตั้งท้อง
รู้สึกว่าสิได้ผลอยู่ คันน้ำบ่ท่วม
ครับ ครับ
น้ำท่วมก็จักสิเป็นจั่งใด ก็เลยร่วมแรงร่วมใจกันมาเฮ็ดไปก่อน
ครับ เอาส่ำนี้แล้วเนาะป๋า
ครับ ครับ
ครับ เอาหน่อยๆ เอาแคนๆ ขอบคุณสำหรับ FC ผู้ข้า เซียง คันแทนานะครับ ขอบคุณกันแล้วกัน
บ้านนี่ก็
ชื่นชอบ
ใกล้ๆ นี่ละ
กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อ
กดออกไป
ครับ อ่ะ อำลาพาจาก อำลาพาอวยไปในมื้อนี้วันนี้
ทยอยมาอยู่เท่า ไปแล้ว ไปยี่ไปแล้ว
ครับ อ่ะ เอาส่ำนี้ละพี่น้องนะครับ ก็เดี๋ยวโอกาสหน้าพวกอาจจะหาชีพกิจกรรมดีๆ แบบนี้ ให้พ่อพี่น้องได้รับชมรับเบิ่งกันไปเรื่อยๆ นะครับ ผู้ข้าบ่าวเซียงคันแทนาไปแล้วนะครับ
อันนี้ก็บ่แม่น
เดี๋ยวว่าซั่น
แต่ไผ่โจกช่วงนี้กอไผ่อยู่ใต้ กำลังไปเอารถมาดึงขึ้นอยู่
อ๋อ เพิ่นกำลังไปเอารถมาพร้อมว่าซั่น
เอารถไถมาดึง เพราะว่ากอไผ่กอใหญ่มันสิอยู่ใต้นี่
ครับ ครับ ครับ
ช่วงนี้ก็เอาผักอีโจกช่วงหน้าออกซะก่อน
ครับผม ครับผม
กอไผ่กอใหญ่มันอยู่ทางใต้นี่
ครับ อ่ะ ส่ำนี้ละพี่น้องนะ FC ผู้ข้า บ๊ายบาย มื้อนี้นะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าว่ากันใหม่ มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ